ครับสวัสดีครับนี่เจกับเชียงใหม่ครับอันนี้อยู่ที่บ้านสวนครับ บ้านลำภูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับอันนี้ก็จะมาปลูกผักหวาน ด้วยเมล็ดนะครับวันนี้ ที่บ้านสวน ดูก่อนเตรียมก็จะมีส่วนผสมจะมีดินทรายนะครับ แล้วก็ สารกำจัดแมลงนะครับเนี่ยออนซ่า 3G นี่นะ แล้วก็ ดินผสม ใบก้ามปูปลูกนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ต้นผักหวานป่า ก็คือเพาะด้วยเมล็ดไว้นะครับ ปลูกด้วยเมล็ดนี่ ประมาณ10ไม่แน่ใจ15วันหรือ18วัน ในดินทรายไว้นะครับ งอกให้นะครับ เดี๋ยวขุดหน่อย ก็จะปลูกหลุมละประมาณ4เมล็ดนะครับ มันจะมีหลายเมล็ดอยู่ ใจเย็นๆหน่อยนะครับนี่ ที่โผล่แล้ว ว่าจะไปล้างน้ำเอาก็ลำบากอย่างเงี้ยหรอ มันดินทรายมันง่ายแล้วนะครับ นี่รากเขากำลังชอนชัยนะครับ ขุดลึกหน่อย เดี๋ยวรากขาดนะไม่ใช่อะไร ตอนแรกว่าจะไปล้างน้ำเอานะครับมันก็ลำบาก เอางี้เลยแล้วกัน โอ้นี่บางรากก็ยาวนี่ นี่นะ นี่10 ถึง 15 เซนแล้วนะ นี่นะแต่ละต้นงอกไม่เท่ากัน นี่นะงอกช้านะ นี่นะครับ ได้ละ4โต๊ะ4เมล็ดนะครับแล้วก็ ดินทรายถังหนึ่ง นี่เลยนะครับฟ้ากำลังครึ้มๆหาทำเลก่อน แล้วก็ใช้จอบขุดอีกทีหนึ่ง ไปอย่างนี้แหละ ปลูกด้วยเมล็ดก็คือ ชำไว้ก่อน ครับ ก็จะปลูกในร่มกล้วยนี่แหละ ตอนนี้มีหัวสปริงเกอร์อยู่ ปลูกแถวนี้แหละ ปลูกเป็นแถวไปนี่แหละ ในร่องกล้วยนะครับ จะมีร่มอยู่ เอาจอบอะไรกัน ขุดลงหน่อยนะครับ ตอนนี้จริงๆมันก็เป็นทรายอยู่แล้วนะ ลองก้นหลุมหน่อย จริงบางจุดก็เป็นทรายอยู่แล้วนะครับ จะได้ลงง่ายนะ โอเค ผสมดินปลูก กรีดเลย สับคลุกเคล้าหน่อย โอเค ตอนนี้ก็ เอา ไม้จิ้มก็ได้หรือมือจิ้มก็ได้ จิ้มให้ลึกๆนะครับ จิ้มตามรากนี่แหละ สีเมล็ดห่างกันหน่อย อันหนึ่งสงสัยต้องใช้ไม้นะครับ ปลูกหน้าฝนนะครับ ก่อนลึกพอหรือเปล่า อย่างนี้จะรู้ว่าเขางอกแน่นอนนะครับ ใช้มีดละ ต้องการความลึกนะครับ ตามความยาวของรากนะครับรากแก้วจะงอกช้านะนี่10 กว่าวันนะ สี่เมล็ดละ นี่นะครับ โอเคต่อไปก็เดี๋ยวหาไม้พี่เลี้ยงนะครับ ต้องพี่เลี้ยงมาเสียบนะครับ พี่เลี้ยงก็ชะอมนะครับ ตัดต้น เอาไปเสียบนะครับ นี่ครับเพื่อที่เลี้ยง อีกอันหนึ่งก็คือเข่ง กันความร้อนนะครับ เสียบข้างๆนี่แหละครับ หน้าฝนมันน่าจะงอกอยู่แล้ว โอเค แล้วก็ครอบด้วยเข่งนะครับ กันแดดอีกทีหนึ่ง ดูก่อนได้ทุกต้นไหมเอ่ยสีเมล็ด ตรงนี้นะหน้าฝนก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับนี่ เมล็ดเราสีเม็ดเมล็ดนี่งอกแน่นอนนะครับ โอเคก็ครอบด้วยเข่งนะครับ โอ้ตอนนี้ต้องตั้งตรงก่อนเข่งไม่ได้ เอาเผื่อนะชะอมนี่กลัว โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ชะแม่ก็จะได้ปลูกมีประมาณ200เมล็ดนะครับ หาเข่งหาเก่าถ้าไม่มีก็เดี๋ยวหาร่มเงาเอา นะครับ ยังไงลองดูกันฮะรอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับยังไงก็ ช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ ก็เป็นการปลูก ผักหวานป่านะครับด้วยเมล็ดนะครับที่บ้านลำภูพานนะฮะตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน